คนวันพฤหัสก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าบุญนำพาในช่วงนี้จะมีเรื่องเหลือเชื่อเรื่องที่มีความรู้สึกว่าคุณรับรู้ได้เพียงคนเดียวและไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติของคุณเรื่องสัมผัสพิเศษของคุณเรื่องของ Sixth Sense นะคะการประติดประต่อเรื่องนะเนื่องจากว่าหน้าไพ่ของคุณวันนี้มันมีความชัดเจนในเรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของแรงครูเรื่องของสิ่งที่คุณเกี่ยวข้องเกี่ยวพันมาตั้งแต่อดีตนะคะใช้วิจารณญาณนะคะทีนี้ถ้าเป็นไปได้หาโอกาสไปไหว้พระศิวลีนะคะที่วัดไหนสถานปฏิบัติธรรมที่ไหนมีการร่วมหล่อพระศิวลีนะคะเขียนแผ่นทองแนะนำให้คุณร่วมบุญในการสร้างนะคะความเชื่อนะถ้าเราบูชาพระศิวลีนะคะก็อาจจะทำให้เราเป็นคนโชคดีที่มีทรัพย์มากแต่แน่นอนคุณต้องลงมือทำมาหากินด้วยนะไม่ใช่รอคอยแต่วาสนานะคะก็มีบุญสัมพันธ์ละกันในช่วงนี้นะคะถ้าอยากมีในเรื่องของการเงินที่มีสภาพคล่องมากขึ้นนะคะมีโชคนะอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะบางคนก็อาจจะหวังลาภลอยแบบนี้นะคะหาโอกาสร่วมหล่อลงขอโทษค่ะร่วมหล่อองค์พระศิวลีค่ะนะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณอาจจะได้มีโอกาสนะได้ไปสถานที่ที่มีการบูชาช้างเอราวัณหรือว่าที่เกี่ยวกับช้างนะคะ เช่นกู่ช้างอย่างเงี้ยนะคะกู่ช้างกู่ม้านะที่ลำพูนก็มีนะคะหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะที่มีรูปลักษณ์เกี่ยวข้องกับช้างงาช้างแบบนี้นะคะถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันถ้าคุณไปอธิษฐานขอพรแต่ต้องไม่เกินแรงกรรมนะมีโอกาสที่จะได้นะคะ บอกไปแล้วว่าจะมีแรงครูอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับ คุณต้องไปไหว้ครูในงานไหว้ครูประจำปีนะคะอาจจะเริ่มมีแจ้งข่าวมาละว่าจะมีการจัดงานไหว้ครูในช่วง ภายในคิดว่าไม่เกินกุมภาพันธ์น่าจะต้องมีนะเลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็ หาโอกาสไปร่วมแต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกนะคะอาจจะช่วยงานไปนะ ร่วมศรัทธากับการจัดงานครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้ปัจจัยเยอะนะคะในการซื้อของบวงสรวงอะไรแบบเนี้ยนะคุณก็หาโอกาสร่วมบุญไปเนาะ แล้วก็แน่นอนเราเห็นจากหน้าไพ่อะคนวันพฤหัสอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสักนะสักเสกเลขยันต์อะไรเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้อยากทำ อยากไปสักอะไรแบบนี้นะคะอยากสักน้ำมันก็ได้นะช่วงนี้มันจะมีเกณฑ์ได้พบเจอครูบาอาจารย์นะคะที่ มีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนนะ การวางแผนนะคะตอนแรกที่เราคุยกันในเรื่องว่าทุกอย่างไม่มีความบังเอิญทุกอย่างมันถูกจัดวางมาแล้วนะคะโชะโชะโชะเลยว่าเนี่ยเราจะต้องเจอเรามีความสัมพันธ์มีบุญสัมพันธ์กับสถานที่แห่งนี้ได้มาบ่อยๆกราบไหว้เรารู้สึกว่าเราศรัทธาเราก็ไปโยงปฏิปต่อคือเรื่องพวกนี้เป็นปัจจตังนะใครไม่เข้าใจความหมายไปหาเองนะมันถูกวางพล็อตไว้หมดแล้วนะคะแต่เป็นเรื่องดีนะของคนวันพฤหัสนะใครที่รู้สึกแบบนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ ในเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยมันอาจจะมีช่วงคาบเกี่ยวนะคะช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี้ยก็ได้นะ จะมีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่คุณแบบไม่เคยไปมาก่อนอาจจะเป็นสถานที่ที่คุณอยากไปนานแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เกิดที่นั่นไม่ใช่บ้านเกิดของคุณแต่คุณรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ลึกๆมีความโหยหาที่แบบอยากจะไปที่นี่หรือว่าไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนบ้านคล้ายๆแบบนี้นะคะซึ่งอาจจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนช่วงระยะสั้นก็ได้นะจะรู้สึกประมาณนี้เลยนะใครที่ติดตามการทำนายนะคะใน TikTok ก็ฝากกดส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะคือหลังๆก็ รบกวนขอแบบของขวัญเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะเพราะว่าอาจารย์ลงคลิปฟรีทุกวันจันทร์นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะอะไรดีๆที่เก็บไว้อะไรที่ทายไปเพื่อเตือนให้ระวังก็บอกเตือนตัวเองไว้นะคะเป็นสติให้กับตัวเราค่ะ